ครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ช่างเก่งก็อยู่ที่ไปรษณีย์ไทยนะครับเพื่อนๆนะมาส่งคู่มือให้กับ พี่ตำรวจเนาะโอ้ตำรวจทักมานี่ผมนี่ตกใจเลยเอ้ยทำอะไรผิดหรือเปล่านะ <laughs> มีสองสามท่านแล้วนะครับมาสั่งซื้อซื้อคู่มือกับช่างเก่งนะครับ <laughs> ช่างเก่งก็ตกใจเนาะ เออคิดไปคิดมาไม่ทำอะไรผิดนี่หว่า <laughs> ช่างเก่งทำถูกต้องนะครับเพื่อนๆนะคู่มือนะครับ ช่างเก่งเสียภาษีสรรพากร หนึ่งปีนะครับช่างเก่งเสียอยู่สองครั้งนะครับกลางปีกับสิ้นปีเนาะเพราะว่ารายได้ของช่างเก่งเนี่ยจะเป็น ช่างเก่งทำอาชีพค้าขายเนาะเป็นค้าขายแล้วก็เปิดร้านร้านของชำด้วยนะครับจะเสียภาษีสองครั้งนะครับกลางปีนะครับแล้วก็สิ้นปีนะครับ statement นะครับส่งให้กับสรรพากรนะครับเพื่อนๆนะ เพื่อนๆโอนมาซื้อคู่มือนะครับช่างเก่งก็เสียภาษี ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ บางปีก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่มันจะเป็นขั้นบันไดนะครับเพื่อนๆนะแล้วแต่รายรับรายได้เนาะ ภาษีถูกต้องนะครับสรรพากรเนาะ ทีนี้เดี๋ยวกลับมาที่ เรื่องคู่มือของเรานะครับคู่มือของช่างเก่งครับจะมีอยู่สามเล่มเฮ้ยทำไมช่างเก่งไม่ทำคู่มือเล่มเดียวไปเลยวะเออมีหลายท่านมากเลยนะคืออย่างนี้ครับเพื่อนๆครับ ช่างเก่งทำอยู่สามวิธีการนะครับงานลอกงานกัดกรดแล้วก็งานต้มกรดซัลฟิวริก ช่างเก่งจะทำสามวิธีสามวิธีนี้นะครับสามารถสกัด ทองได้ทุกอย่างของบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ทุกอย่างเลยนะครับช่างเก่งทำแค่สามวิธีนี้นะครับนะ ส่วนเพื่อนๆจะมีหลายวิธีห้า หก เจ็ดไปก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าทุกอย่างมันจะจบอยู่ที่สามเล่มนี้นะครับ งานด่างมีหนึ่งเล่มนะครับงานกดมีสองเล่มนะครับเพื่อนๆนะจะจบอยู่แค่นี้แหละการสกัดทองนะครับแค่นี้ก็สามารถสกัดได้ทุกอย่างแล้วนะครับทำไมต้องสามเล่มนะครับ ช่างเก่งอยากจะแยกงานนะครับคู่มือเนี่ยช่างเก่งจะ หนึ่งนะครับสกัดยังไงมีรูปให้สองสกัดยังไงมีรูปให้ขั้นตอนที่สามสกัดยังไงมีรูปให้ เอาให้อธิบายง่ายที่สุด ผู้อ่านสามารถเปิดหนังสือแล้วก็ทำตามนะครับผู้สอนนะครับก็จะสอนง่ายด้วยนะครับถ้าแยกเป็นวิธีแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ ช่างเก่งทำไมไม่รวบมาเลยนะครับช่างเก่งไม่รวบรวมสามเล่มเล่มเดียวนะครับเพื่อนๆสามารถแยกซื้อได้หนึ่งเล่มก็ได้สองเล่มก็ได้สามเล่มก็ได้นะครับเพื่อนๆนะ มันจะง่ายต่อผู้อ่านมันจะง่ายต่อผู้สอนด้วยนะครับเพื่อนๆนะ อ่านี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมต้องทำสามเล่มนะครับทำไมไม่ทำเล่มเดียว จริงๆผมอ่านหนังสือมาหลายเล่มมากเลยนะครับในการสกัดทองก็ วิชาการก็เยอะนะครับนะอ่าบาง บางคู่มือนะครับเขาทำมาก็ออกมาดีนะครับแต่สำหรับมือใหม่จะอ่านแล้วจะงงครับ แต่ของช่างเก่งเนี่ย จะเข้าใจง่ายเพราะว่ามีรูปภาพประกอบขั้นตอนที่หนึ่งทำยังไงนะครับถัดมาปุ๊บขั้นตอนที่สอง ทำยังไงนะครับขั้นตอนที่สามยังไงจนถึงหลอมนะครับ สี่ห้า ขั้นตอนก็จบแล้วนะครับ จะไม่วิชาการเยอะนะครับเขาบอกว่าถ้าเราไม่สามารถที่จะอธิบาย ให้คนอื่นเข้าใจอย่างง่ายได้ แสดงว่าเราไม่เข้าใจเรื่องนั้นดีพอนะครับ ช่างเก่งก็เลยพยายามที่จะทำให้มันง่ายที่สุดนะครับ ให้ง่ายที่สุด ให้คู่มือเนี่ยออกมาแล้วคนอ่านเนี่ยเข้าใจง่ายที่สุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ง่ายที่สุด จบไปที่สุดนะครับเพื่อนๆนะ อ่า ก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมไปส่งคู่มือให้กับพี่ตำรวจก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามครับผม